สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ ไปกับคุณแม่นะคะ หรือว่านางเอกป้าแว่นนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะไปงานเลี้ยงพ่อปู่นะคะ ที่หมู่บ้านไหลไข้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้คุณแม่ไปในชุดนี้นะคะ น้องบัวแก้วนี่ไปในแบบชุดดาวนะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายเต็มตัวให้ ตอนนี้นี่คือถ่ายเต็มตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าแค่เอามือจับเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้คือในหมู่บ้านไหลไข้นะคะ ถนนก็จะขรุขระนิดนึงนะคะ ภาพมันก็อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องบัวแก้วก็ยังไม่เคยไปสถานที่แห่งนี้ของบ้านไหลไข้นะคะ น้องบัวแก้วก็เลยเลือกที่จะถ่ายวิวบรรยากาศริมทางไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ จะขอถ่ายแบบยาวๆไปถึงที่นู่นเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆทุกคนก็จะได้เห็นด้วยว่าระยะทางที่จะไปวันนี้คือแบบไหน แล้วไปทำอะไร อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เหมือนเมื่อวานค่ะ เมื่อวานก็ไปเลี้ยงพ่อปู่นะคะ วันนี้ก็มาเลี้ยงพ่อปู่เช่นเคยค่ะ ก็เป็นงานเลี้ยงพ่อปู่ที่หมู่บ้านไหลไข้นะคะ
မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလင်ၼႃႇ မႄႈသင်ၼႆႉ။
ลองมือตี้เตี้ย
ลองมือตี้เตี้ย มือตั้งที่หรอ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะต้องไปนะคะ คล้ายๆเหมือนออกจากหมู่บ้านมาเลย แต่อันนี้นี่ได้ยินว่าเป็นหมู่บ้านที่สมัยก่อนเนาะเขาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นี่ย้ายไปอยู่ที่ตรงนั้นแล้วนะคะ ฮะ ริมถนน ก็หลังจากที่เข้ามาไล่สักพักสักครู่ใหญ่ๆนะคะ ก็จะเข้ามาถึงที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อปู่ของหมู่บ้านไหลไข้นะคะ พ่อปู่หลงหยงสวยนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าพ่อปู่หลงหยงสวยลองหนองหอย หมู่บ้านไหลไข้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะคือระยะทางที่เราไปในวันนี้นะคะ ช่วงนี้น้องแก้วมาเลี้ยงงานเลี้ยงพ่อปู่บ่อยมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขามีงานเลี้ยงพ่อปู่นะคะ นี่ค่ะ ว้าว ดูป่าไม้อุดมสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ คุณแม่นำไปก่อนแล้ว คุณแม่นำไปก่อนแล้ว น้องแก้วก็ต้องเดินเข้าไปนะคะ ตรงนี้เขาก็ก่อนที่จะเข้างานนะคะ เขาก็จะมีขายของด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกันจีน ขายลูกชิ้น ขายอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีขายทุกๆ อย่างเลย มีของทอดด้วยนะคะ ก็จะเป็นพี่น้องบ้านไหลไข้นะคะ ที่ทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันนะคะ
ข้าวมันนี่แหละ
ข้าวมันทอดนะคะ ข้าวมันทอด ข้าวมี่ เอาข้าวสีดำๆ มาทำด้วยนะคะ
ข้าวมี่เอาสีดำๆ น่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของกินตั้งแต่โบราณนะคะ เรามีมาตั้งแต่โบราณ นี่ก็วันนี้ก็มาทำขายที่ตรงนี้ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยดีกว่าค่ะ คุณแม่รอแล้ว ก็มีคนมาร่วมงานเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นทำกับข้าวไว้เลี้ยงแขกนะคะ ก็จะเป็นห้องครัว ใช่แล้วค่ะ ห้องครัวนะคะ นี่ค่ะ แล้วที่ตรงนี้ก็จะเป็นศาลของพ่อปู่นะคะ เราจะมาไหว้ศาลพ่อปู่ค่ะในวันนี้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนหม้อหลอกไม้อยู่นะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนหม้อหลอกไม้นะคะ ฮะ
เปลี่ยนหม้อหลอกไม้
เป็นหม้อหลอกไม้ <laughs> อ๋อ นี่ค่ะ จังเสินก็มาด้วยนะคะ จังเสินที่เมื่อวานเราไปเจอกัน วันนี้ก็มาเจอกันที่นี่อีกแล้วค่ะ จังเสินนะคะ วันนี้ก็เพิ่งมาสองท่านนะคะ น่าจะมาแค่สองท่าน เพราะว่ามันมีหลายที่มากเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปไหว้พ่อปู่ก่อนนะคะ ก็จะมาขมาพ่อปู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนที่เราจะมาขมาพ่อปู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วทางนู้นก็เขาก็จะทำเครื่องเซ่นไหว้พ่อปู่นะคะ นั่นนะคะ น้องบัวแก้วก็จะมาร่วมทำบุญนะคะ เรามาร่วมทำบุญที่นี่กันนะคะ ก็จะเป็นร่วมทำบุญศาลานะคะ ทำศาลากับร่วมทำบุญพ่อปู่นะคะ วันนี้เราจะมาร่วมทำบุญกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีจดรายชื่อของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องขอถ่ายจดรายชื่อของเราดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะมาร่วมทำบุญในจำนวนเงิน 10,000 10,000 ก็ประมาณ 200 บาทนะคะ ก็เปรียบเทียบเป็นเงินไทยประมาณ 200 บาทนะคะ แม่จันทิพย์ทำบุญเท่าไหร่คะวันนี้ 6,000 6,000 จ๊าด 6,000 จ๊าดนี่คือตกอยู่ที่เงินไทย 120 บาทนะคะ ของน้องบัวแก้วนี่ 200 นะคะ ของแม่จันติ๊บนี่ 120 บาทค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวน้องบัวแก้วขอถ่ายคนที่เขามาจดรายชื่อเราเลยดีกว่าค่ะ นี่คุณแม่นางเอกป้าแว่นก็ 120 บาทเช่นกันค่ะ วันนี้เรามาด้วยกันสี่คนนะคะ เรามาเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ แต่ใส่เสื้อมาเหมือนกัน ใส่ผ้าถุงสีเดียวกันนะคะ เหมือนนัดกันมาเลยทันทีเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะจดรายชื่อของเรา แล้วก็จำนวนเงินที่เราทำบุญนะคะ เขามาจดรายชื่อนะคะ นี่นะคะ เขาจดรายชื่อผู้ที่มาทำบุญทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้รู้เนาะว่าคือใครอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะประกาศด้วยว่ามีใครมาร่วมทำบุญบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็จะมาดูนี่นะคะ เขาทำตาแล้วนะคะ
ทีนี้มีข้าวโพด วันนี้ฉลองงานครับ
ฉลองงาน <laughs> ฉลองงานพ่อปู่นะคะ เขาต้องมีตาแล้วนะคะ
เอาลงดีสบายดีนะวันนี้เนาะ ให้โชคมีเงินมีทองครับน้องครับ
ค่ะ
คนเรามาทำบุญต้องมีเงินมีทองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลงดีโชคดีครับเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เขา อันนี้เปิดสำเร็จตาแล้วอีช่างนี่นะ
เดี๋ยวตาแล้วนี่กลางบ่าพี่น้องในบ้านอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
อันให้ขาดของมือมาก็เลยอยู่ดีกินหวาน
อ๋อ
พี่น้องในบ้านต้องสบายดีทุกคนนะ
ที่เขาทำตาแล้วเนี่ย เช่นว่าเราทำตาแล้วเนี่ย เขาต้องมี อันนี้คือประเพณีเนาะ ที่เราต้องมี เวลาเราทำบุญอะไร เราต้องมีตาแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง งานนี้มันก็เป็นงานบุญเช่นกัน ก็เลยต้องมีตาแล้วนะคะ คำว่ามีตาแล้ว มีตาแล้วเนี่ย เขาก็จะคล้ายๆ มีความเชื่อว่า ถ้าเรามีตาแล้วเนี่ย ก็จะ อะไรอะ ป้องกันไม่ให้ภยันอันตราย หรือว่าสิ่งร้ายต่างๆ เข้ามาในชีวิต อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เป็นความเชื่อแล้วแต่บุคคลนะคะ คิดแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะคะ
น้องนักข่าวอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ อุ้ย อยู่ไหลกังแกเออ
เอาแต่นี่ก็ใครเนี่ย เอานักข่าวเนี่ยถามนี่ก็ได้
ตอนนี้ก็จะพามาดูที่ในครัวนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปอกหอมแดงนะคะ ก็จะเป็นพี่น้องหมู่บ้านไหลไข้นะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยกันทำ อันนี้นี่ อันนี้ให้ข้าวซอย ให้อันน้ำโคอะเนาะ อ๋อ กำลังจะทำน้ำเงี้ยวนะคะ ช่วยกันทำน้ำเงี้ยวค่ะ แล้วที่ตรงนี้เขากำลังทำ อ๋อ ผู้เฒ่าผู้แก่นิดนึงเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นิดนึงเขาก็จะกำลังทำอุสลวยนะคะ อ๋อ อุสลวยห่อข้าว อ๋อ ห่อข้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ อุสลวยนะคะ ก็ห่อข้าวนะคะ อุสลวยนี่เปิ้นมีความหมายว่าจื้อ
อ๋อ เปิ้นเอามือตานเจ้าปอว่ะ
และ อ๋อ ถ้าว่าอันตี้ตานเจ้าปอเปิ้นต้องเลยเฮ็ดอุสลวย แล้วอันก๊อกนั่นเนาะ
ใส่ตั้งกินตั้งบาน
อ๋อ ถ้าข้าวนี่ใส่อุสลวยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นอันนั้นนะ มันจะคล้ายๆ เหมือนถ้วยนะคะ ก็จะใส่กับข้าวนะคะ อ๋อ ก็มีความเชื่อแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ในหมู่บ้านไหลไข้นะคะ ที่ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่บ้านเนาะ แม่บ้านที่ไม่ค่อยมีอายุเนาะ ก็จะช่วยกันทำกับข้าวนะคะ ส่วนผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะ ผู้สูงอายุ เรียกแบบนี้ดีกว่า ผู้สูงอายุเขาก็จะมาช่วยกันทำอุสลวย หรือว่าทำตาแหลวที่ตะกี้นะคะ ผู้ชายก็ทำตาแหลว ผู้หญิงก็มาทำอุสลวยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูว่าวันนี้ที่ในงานปอยเลี้ยงพ่อปู่เนี่ย เขาจะมาขายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นของหวานนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ร่วมทำบุญนะคะ เพื่อที่จะแจกคนในงานเนาะ คนที่มาในงานนะคะ ของหวานนะคะ ของหวานนะคะ มีครบเลย อุ๊ย อันนี้มาจากไทยด้วย นี่ อะไรเนี่ย มุกแฟนด้าหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ นิวบูบอย แล้วก็จะเป็นนมนะคะ มีหลายอย่างเลย มีหลายอย่างแล้วก็หลายสีมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้คือกะทิชาวเกาะนะคะ ที่เราทานคือกะทิชาวเกาะนะคะ เชียงตุงถ้าทานน้ำกะทิต้องเป็นกะทิตราชาวเกาะเท่านั้นนะคะ เพราะว่าส่วนมากเรานิยมทานแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คนที่มาร่วมในงานก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอไปดูคนที่มาขายของค่ะ นี่นะคะ ข้าวมันที่ตะกี้ตอนที่เราเข้าไปทอดก็ได้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ ทอดข้าวมัน อ้อ อันนี้ก็จะขายปิ้งย่าง แล้วก็ข้าวซอยคั่วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไข่นะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสง แตงกวา มะม่วง แล้วก็ข้าวมูน ข้าวหนมห่อใบตอง แล้วก็มีลูกไนด้วยนะคะ อันนี้หมังมั่นดีไหนนี่นะ
ไม่ เบิ่งค่ะ มันหลักไข่เขา
อ๋อ ลูกไนที่ในหมู่บ้านนะคะ เขาเอามาขาย ที่เชียงตุงจะเรียกว่าหมากมั่นนะคะ <laughs> เอามาสดๆ จากต้นเลยนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะขายของทอดเช่นกันค่ะ กล้วยทอดนะคะ กล้วยชุบแป้งทอดค่ะ แล้วเรามาดูฝั่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อู้ มีส้มตำด้วย มีส้มตำ มีปิ้งย่างนะคะ มีส้มตำ มีปิ้งย่าง แล้วก็มีข้าวกันจิ้นนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วก็ข้าวมันทอด โอ้ มีหลายๆ อย่างเลยนะคะ วันนี้นี่มีของขายเยอะมาก วันนี้ยังมีอันขายหลายเลยเมื่อวาน ตีลองจัน ลองจัน มีสังขาย มีสัง มีข้าวพื้นเจ้าเลี้ยวอะ ข้าวพื้นขาวอะ นี่นะคะ ก็คนเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานยังไม่มีของขายเยอะแบบนี้เลย วันนี้มีเยอะมากจริงๆ เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอที่ในงานดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มงานกันแล้วนะคะ นี่เขาก็กำลังอือหมาดกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องแก้วจะพามาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเซ่นไหว้นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีขนมชั้น แล้วก็มีข้าว มีหมาก มีปู มีกล้วย มีขนมต่างๆ นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะว่า คนที่อยู่ในหมู่บ้านไหลไข้เท่านั้นที่จะทำได้นะคะ คนที่เกิดที่นี่ เป็นคนที่นี่เลยทันทีนะคะ ถึงจะทำได้ ถ้าไม่งั้นทำไม่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามาเป็นเขยที่ในหมู่บ้านนี้ เป็นสะใภ้ที่ในหมู่บ้านนี้จะทำได้ไหม อันนี้ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะคะ ที่นี่จะมีความเชื่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ส่วนที่ไม่เกี่ยวก็ต้องออกไปนั่งข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆ นะคะ ตอนนี้กำลังอือหมาดนะคะ อือหมาดก็คล้ายๆ เหมือนคำเชิญนะคะ คำเชิญ จะบอกว่าพ่อปู่ทั้งหลายเนาะ มาประมาณเหมือนมารับเครื่องเซ่นอะไร หรือว่ามาสถิตที่นี่ หรือว่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่อือหมาด พ่อปู่ทั้งหลายเนี่ยก็จะมาได้ไม่ทั้งหมดนะคะ ก็เลยต้องอือหมาดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหมูด้วยนะคะ เอาหมูมาใส่ หมูทอดเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะแห่นขันเตนนะคะ ขันเทียนนะคะ แปดคู่ด้วยกันนะคะ ก็ 16 เล่มนะคะ อันนี้จะเป็นขันครูที่จะเป็นเทียนที่เราจะเชิญพ่อปู่ลงประทับร่างทรงนะคะ นี่นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพ่อปู่เขาจะลงในเวลาไหนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอือหมาดในตอนนี้ก็อาจจะลงได้นะคะ ก็เลยต้องแห่นขันเตนนะคะ ต้องแห่นขันเตนไว้ประมาณสองอัน เพราะว่าร่างทรงวันนี้มีสองคนนะคะ นี่ค่ะ เสื้อขาวสองคนนะคะ คือร่างทรงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังบอกว่า ยกขันครูหรือว่ายกเทียนนะคะ จะบูชา คล้ายๆ เหมือนปางให้ท่านลงนะคะ นี่ค่ะ กำลังลงแล้วนะคะ พ่อปู่ลงแล้วนะคะ พ่อปู่กำลังลงแล้วค่ะ
อันว่าซ้ำมีสี่เสาเต้ดูนอฮ้องว่าโปจังดู ข้านันยาเต้ดูนอฮ้องว่าเมเสียงคา กำมากันเจเดเวียดหลังเวียดหน้า ฮ้องว่าอุนานใส่ดีคา ฮ้องว่านางหอมมาดเป็นพระนันยา ปี อันว่าวันเดียวนี้มาจ่อยกัน
ขอเข้าไปใกล้ๆ นะคะ นี่ก็เข้ามาใกล้อีกนิดนึงแล้วนะคะ ปรับแสงไม่ทัน
เพราะว่าที่กาตั้งนี้ตั้งนาเจ้าปู่หลวงน้อยช่วยเฮาข้ารักษากู้ขินมีลา
ที่ได้มาเป็นลูกเจ็บปอ อันนี้เป็นปอเก่าที่นี้แล้ว
อันว่ากำนี้ที่ยังก่อนข้าวางก่อนข้า ยามเมื่อเจ้าปู่ได้ลงลาดลงตา กำนึ่งกำเน้อยิ่งเด็กยิ่งกายสันได้ที่ดีที่งาม เจ้าก็ลงตาลง วันนี้ยามนี้ข้าพี่น้องทั้งหลายวันใดใครขอสาธุโยมมือยังนาเกิน
ป้อหลวง เจ้าป้อ
อ๋อ เจ้าพ่อองค์นี้นะคะ เป็นเจ้าพ่อหลวงช้างเผือกงาคำนะคะ เมืองสัตว์นะคะ มาไกลมากเลยนะคะ แล้วก็อีกองค์ก็จะเป็นเจ้าพ่อหลวงหยงสวยนะคะ
จ้างเขามา
เงิน เงิน เอาใส่
เอา
เจ้าป้อเมือในวังหอเจ้าป้อว่า
เอาเจ้าป้อเมือในหอว่า ข้าป้อตายเข้ามาเมื่อได้
อ๋อ เจ้าพ่อบอกว่าอยากจะไปที่ในหอนะคะ
แม่ญิง
นี้นะคะ ก็เจ้าพ่อหลวงช้างเผือกงาคำนะคะ ก็กำลังรักษาลูกศิษย์นะคะ ก็เช่นว่าปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากเนื้อจากตัวไป อะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คำเตือนนะคะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อแล้วแต่บุคคลนะคะ ก็คิดแล้วก็พิจารณากันเอานะคะ นี่คุณแม่ก็ไปถามไถ่เรื่องดวงตานะคะ ว่ามองไม่ค่อยเห็นมันเป็นเพราะอะไร อะไรแบบนี้นะคะ มาเลย จิ้มบ้าเลย มาเลย เขามองเนี่ย มาไปที่นี่ อ๋อ ท่านบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร มันเป็นปกติของมนุษย์ หรือว่าเป็นเลือดลมของเราเอง ไม่เป็นไร มันคือปกติค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วท่านก็จะช่วยรักษาให้นิดหน่อยนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าท้องไม่อิ่ม งานก็ไม่เดินนี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังฉันข้าว หรือว่าทานข้าวเนาะ ตอนนี้ก็กำลังทานข้าวนะคะ ทานขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเลี้ยงขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยนะคะ ผู้คนก็เยอะมากพอสมควรเลยค่ะ ชาวหมู่บ้านไหลไข้ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยนะคะ มากันทุกหลังคาเรือน มากันทุกคนเลยค่ะ เขากำลังจะจุด <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ เขาจุดบั้งไฟด้วยนะคะ เขามีจุดบั้งไฟด้วยนะคะเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ คุณลุงคนนั้นเขาถือไว้ ยังเหลือบั้งไฟอีกเยอะเลย แสดงว่าเขากำลังจะจุดอีกแล้วนะคะเนี่ย กำลังจะจุดบั้งไฟอีกแล้วนะคะ โอ้ย ได้ยินไหมคะ
มา อย่าไปให้
บั้งไฟนะคะ ตอนนี้จ่างเสินเขาก็ยังเสินนะคะ งานก็ยังไม่จบนะคะ แต่ตอนนี้น้องบัวแก้วมานานแล้ว แล้วก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เลยจะมาขอลาพี่ๆ FC แล้วก็ทุกๆ คนในงานนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ